สวัสดีครับ อยู่กับช่อง M Channel ครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับพี่น้อง คาดติดรถไถเฮานะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งครับ เจ้าคูโบต้า L4018 SP นะครับ นี่คาดเหล็กกะค่อนข้างดีเลยครับ นี่ได้มา เดี๋ยวสิไปคาดให้เบิ่งเนาะครับ ตอนนี้กำลังจะติดตั้งน็อต นี่เพิ่นมีน็อตมาให้ครับนี่ ติดตั้งได้ทุกรุ่นครับ น็อตก็ค่อนข้างยาวนะครับ มีตั้งแต่รุ่น 34 นะครับ L34 ถึง 50 แรง MU มีทุกรุ่นครับ เฮาสั่งเอาได้ครับเนาะครับ สั่งเอาได้ อันนี้ก็ได้มาในราคา บ่ฮู้ว่าบ้านพี่ๆขายจักบาทเนาะครับ อันนี้คือเพิ่นถ้าส่งให้พร้อมนี่ เขตบ่เกิน 200 กิโลนี่ ค่าน้ำมัน 500 บาทครับ คือละแวกบ่เกิน 200 กิโลเนาะครับ นี่ราคา 7,000 บาทครับนะครับ รวมกับค่าส่งกับ 7,500 ครับ เป็นเหล็กกับเป็นเหล็กปล้องอ้อยดีครับนี่ คือตรงรุ่นครับ ตรงรุ่นเลย L40 36 34 มีหมดทุกรุ่นครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งผลงานเนาะครับ ตอนเฮาคาดว่ามันสิลงบ่ ราคา 7,000 บาท ค่ารวมส่งพร้อมกะ 7,500 บาท ก็คือสั่งให้เพิ่นเฮ็ดกะประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ไปส่งฮอดหน้าบ้านเลยครับ 7,500 เนาะครับ ระยะทางบ่เกิน 200 กิโลจากจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ 7,500 บาทนะครับ ส่งฮอดหน้าบ้าน ได้คาดแล้วติดตั้งแล้วจ่ายตังค์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งว่ามันลงดีบ่ครับเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะครับ ที่เบอร์ 0887478136 นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวผมสิไปไถให้เบิ่ง อันนี้ก็บ่ทันได้ค่ำเนาะ ใกล้สิค่ำแล้วเนาะครับ เดี๋ยวสิไปไถลองให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอเวลาไปติดตั้งก่อนครับ ติดตั้งแล้วครับพี่น้อง นี่ลักษณะประมาณนี้ครับเนาะ เฮาสามารถปรับได้พร้อมได้ครับ ตัวนี้สปริงมันก็กดเนาะครับ ดึงสปริงมันสิดึงเข้าเฮ็ดให้คาดกดเนาะครับ หรือว่าเฮาจะปรับตรงนี้ก็ได้ครับ นี่สามารถปรับได้หลายระดับครับ ให้ต่ำกว่านี้ก็ได้ หรือสูงกว่านี้ก็ได้เนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เชื่อมมาให้อย่างดีครับ นี่ฝั่งนี้ครับ สองฝั่งเลย นี่เอาลงแล้วก็จะไปอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันสิคาดลงบ่เนาะครับ เก็บขึ้นแล้วจะประมาณใด นี่ครับ เก็บขึ้นแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ สภาพเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันครับว่า ตอนที่เราไถกันมันสิเป็นจั่งใด มันสิลงดีบ่เรียบดีบ่ บ่น่าจะค่ำก่อนหรอกครับเนาะอาจจะได้เห็นกันอยู่ เนาะครับ ก็จะถ่ายจบในคลิปนี้แหละครับเนาะ ไปลองครับ นี่ครับพื้นที่เฮาสิไถนี่ครับ บ่ทันได้ไถฮุดเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวลองคาดเบิ่งว่ามันสิ เวิร์กบ่หญ้ากะบ่ค่อยมีครับ เอาลงตัว เอาลงมือเดียวก็ได้พี่น้อง ชึบอ้าวครับ นี่ครับ มันต้องเบิ่งจักประมาณ 2-3 ห้อย จังสิฮู้แต่ว่ากะเนี่ยเบิ่งข้างๆนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ มันกดค่อนข้างดีอยู่ครับผมว่าเนาะอันนี้ไม่ได้ไถหน้าหุดเด้ครับพี่น้อง ไถเลยครับนี่ เบิ่งการคาด นี่ ก็ถือว่า ต้องเบิ่งหลายๆรอบเนาะครับบ่ทันได้ตัดสิน ต้องเบิ่งก่อนว่าเฮาไถอีกสองสามห้อยมันสิเป็นจั่งใด มันสิกบกันเสมอกันดีบ่ เพราะว่าเพิ่นทำเฮ็ดเพื่อมาทางขวาให้มันหลายๆเนาะครับ เผื่อเวลาเฮาไถแล้วมันกบกันมันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบครับคาด ติดรถไถนะครับสำเร็จรูปเลยครับ พร้อมติดตั้งตรงรุ่น 7,000 บาทนะครับ เราสามารถปรับได้พร้อมครับว่าให้มันกดหลายกว่านี้ก็ได้หรือกดหน่อยกว่านี้ก็ได้ หรือให้มันตั้งก็ได้เนาะครับ กะ ผมว่าก็โอเคเลยครับเนี่ย ห้องต้องเบิ้ง300 400เนาะครับว่ามันสิเรียบบ่ อันนี้คือหน้าเฮาบ่ได้ไถหุด ถ้าหน้าไถหุดแล้วดินมันก็สิแตกดีกว่านี้เนาะครับ ช่วงไถมันก็อาจจะกดดีกว่านี้ เหล็กก็ค่อนข้างได้มาตรฐานครับ น้ำหนัก คาดก็ถือว่าหลายเติบ นี่ครับนี่ ฮอยที่3ครับ ผมว่าลักษณะการกดเนี่ยค่อนข้างเรียบเลยครับเบิ่งเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยที่ว่าเฮ็ดเพื่อมาเห็นบ่ครับ ข้างหน้าฝั่งขวาเนี่ยมันจะอยู่ตรง อันนี้พอดีเลย มันต้องเฮ็ดเลยไปแบบนี้ครับเพราะว่า ช่วงที่ว่าก้อนขี้ไถมันลงเนาะ มันก็จะได้กด ทั้งปลายมันพอดีเห็นบ่ครับ คาดลงดีครับ รับประกันให้ครับ ผู้ใดสนใจกะ ติดต่อมาได้เนาะครับ ส่งฮอดบ้านครับ ในละแวก200กิโลก็คือจะมี บวกค่าน้ำมันเพิ่มเนาะครับ500 บาทนะครับสำหรับการจัดส่งเนาะครับ ขาดราคา 7,000 บาทครับ พร้อมติดตั้งพร้อมน็อตพร้อมอุปกรณ์ ติดตั้งให้เรียบร้อย ลองไถเบิงแล้วก็ ค่อย จ่ายเงินกันเนาะครับ ตรงรุ่น ครับตรงรุ่นเลย เพราะว่ารถท่านจะ34แรง36แรง40แรง50แรง นะครับ แต่ว่ากะขอเวลาสร้าง ประมาณ1 อาทิตย์เนาะครับในการ ขึ้นอันนี้ขึ้น สดๆใหม่ๆสดๆเลย พ่นสีว่าท่านในแห่งดีปานใดครับนี่ที่ผมเอามาให้ ลองเบิ่งเนี่ย นะครับ ได้มาตรฐานแน่นอนครับ สั่งซื้อครับ ทั้งผมจัดส่งให้พร้อมครับ บ่เกิน200กิโลจากจังหวัดมหาสารคามครับ จ่ายเงินหน้าบ้านพร้อมติดตั้งเลยครับ ขายให้เบิ่งพร้อมนะครับเนาะ บ่ต้องไปแล่นหาทางอื่นครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหน้าพร้อมครับพี่น้อง ต่างคนก็ต่าง ลงนะครับ เลยอยากได้คาดติดรถไถไหม นะครับไปติดกับรถไถคันใหม่ คาดกับไม่เปิดซิ่งเลยครับ สดๆร้อนๆบ่มีมือสอง นะครับนี่ อันนี้ขนาดบ่ได้ไถฮุดได้พี่น้อง บ่ได้ไถฮุดครับเบิ่ง เรียบดี ลักษณะการกดเนี่ยถือว่าโอเคครับเบิ่ง จากการกดของคาดเนาะครับ โตมันสีบ่ลอยขึ้นครับ โตมันสีบ่ลอยขึ้นมันสีเรียบเลยเห็นบ่ มันสิกดพร้อมหน้าดินลงไป ครับ เฮ็ดให้การไถ กดดินแน่นเขาก็เกิดดีครับ รับประกันว่า ลูกค้าพอใจแน่นอนถ้าไปไถนาแบบว่ารับจ้างเนาะ นี่ ท่านใดที่สนใจอยากจะได้คาดใหม่ติดรถนะครับ อย่าลืมโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ สอบถามราคาก่อนก็ได้ ระยะทางว่าเฮาสิคิดจักบาทเนาะครับ ที่เบอร์ 088-747-8136 นะครับ โทรมาสอบถามได้เนาะครับ ผมก็จะได้ให้ช่างเพิ่นขึ้นให้เลยเนาะครับ โทรมาบอกรายละเอียดว่ารถจักแรงจักแรงเพิ่นมีโมเดลอยู่ครับ มีโมเดลเฮ็ดให้นะครับ ตามผานโครงผาน โครงผานนี่ใส่ได้ทุกรุ่นครับ เจาะรูให้เรียบร้อยนะครับเนาะ พร้อมน็อต พร้อมติดตั้งนะครับ รับประกันการใช้งานหลายปีครับ ทนทานแข็งแรงแน่นอนครับ เพราะว่าเหล็กเฮ็ดได้มาตรฐานแน่นอนครับ เป็นเหล็กปล้องอ้อยนะครับ เบิ่งเรียบดีครับพี่น้อง เนี่ย เบิ่งจากการกดครับ แสงก็สิเบิดแล้วครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็ติดต่อมาเนาะครับเนาะ ติดต่อมาหรือจะคอมเมนต์ในช่องก็ได้ เดี๋ยวผมจะโทรกลับก็ได้ครับ ช่วงประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่ก็มีส่งอยู่หลายครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเผื่อไว้อยู่นะครับ สำหรับรถที่ใส่แรง 40 แรง 50 แรง 36 34 ได้เบิดทุกรุ่นครับ เพราะว่าเพิ่นมีโมเดลในส่วนของคาดเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ เฮาก็สั่งเอา ผมสิเป็นคนส่งให้เนาะครับเนาะ ค่าส่งกะ 500 บาท บ่เกิน 200 กิโลเนาะครับ ถ้าเกินนั่นกะมาตกลงราคากันเอาเนาะครับ ผู้ใดอยากจะได้คาดติดรถไถ ก็อย่าลืมติดต่อมาเนาะครับ พร้อมใช้งานครับ ติดตั้งคาดให้เรียบร้อย บ่ต้องไปเสียเวลาแล่นซื้อหาทั้งพุ้นทั้งพี้ แล้วก็มาแปลงใส่เนาะครับ อันนี้คือตรงรุ่นเลยครับ เจาะรูให้เรียบร้อย ตรงรุ่น มาฮอดใส่ได้ ไถได้แบบนี้เลย เรียบๆแบบนี้เนาะครับเนาะ ราคา 7,000 บาท พร้อมค่าจัดส่งอีก 500 บาทเนาะครับ เป็น 7,500 บาท จ่ายเงินหน้าบ้านเนาะครับ ได้คาดติดรถแล้ว ไถแล้ว ค่อยจ่ายเงินเนาะครับ คลิปวิดีโอนี้กะฝากเอาไว้ส่ำนี้ ผู้ใดอยากได้เบอร์โทรกะใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปวิดีโอครับ โทรมาสอบถามได้ครับว่าราคาจักบาทจักบาท แล้วก็เป็นมีรุ่นใด รถพี่รุ่นใด สามารถสั่งได้เลยครับ เนาะ กะใช้เวลาประมาณบ่เกิน 1 อาทิตย์ครับ เรียบร้อย จะจัดส่งให้ฮอดหน้าบ้านครับ ติดรถแล้วค่อยจ่ายเงินครับ ลองไถเบิ่งเนาะครับ สามารถปรับได้หลายระดับ จะกดหน่อยกดหลายเนาะครับ เฮ็ดได้ครับ เนาะ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ผู้ใดอยากจะได้คาดกะอย่าลืมโทรมาสอบถามเนาะครับเนาะ เบอร์โทรใต้คลิปเนาะครับเนาะ หรือจะโทรตอนนี้ก็ได้ จดเบอร์ไว้เลยครับ 088-747-8136 นะครับ โทรมาสั่งกันได้เนาะครับเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ